เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ อืม ตึกนี้ดีกว่านะ Landing เออ โอ้มีคนลงด้วยอ่ะ เออรอก่อนเพื่อน นั่นไง อืม ไปซะแล้วโธ่ ลงไปเก็บของด้านล่างดีกว่านะ อืม อยู่ในตึกนี้นะ นั่นไง นี่ ซ้ำเลย อยู่ไหนนะ ข้างบนเปล่า ไปไหนละ นั่นไง หน้าต่างนี้นะ นั่นไง โดนละ เรียบร้อ ย
I need consumables.
โอ้ ซ้ำไม่ได้ อืม เฮ้ย มีคนอยู่ข้างนอกนะ บอทหรือเปล่าอ่ะ เนี่ย ตึกนี้ก็มีคน อืม อยู่ไหนนะเนี่ย อืม รอนานแล้วนะเนี่ย กระโดดอยู่ข้างล่างก็มี ฮึบ อืม ไปไหนแล้ว ได้ยินเสียงเข้าตึกไปแล้วนะ อยู่บนเราหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง ตึกเรานี่หว่า โอ้ ตกใจหมด โอ้ เรียบร้อย อืม เอ๊ะ นั่นไง โอ้ย เพื่อนเราโดน เรียบร้อย ตัวเดียวล่ะ อืม เก็บของก่อนนะ เอ๊ะ มาแล้วบอท อื้อหือเป็นไงอย่างคมกว่าจะตายโถ
I need consumables.
<laughs> อืมจะมีคนดักสะพานไหมเนี่ย มาแวว เอ๊ะนั่นไงอ้าวอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเพื่อน ไม่เห็นมีใครเลย
Marked a location.
โอ้นั่นไงวิ่งมาแล้ว กล้าหาญเหลือเกินมีแค่คนเดียว มาดิ ก็มาดิครับ อืมนั่นไง ยิงใครอ่ะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้เน็ตไม่ดีนะโอ้ ไง ขี่รถเป็นตาลีบันเลยอ่ะ <laughs> เรียบร้อย มีคนอีกเหรอเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนเรายิงไปแล้ว เก็บของ อืม นี่ นั่งทำอะไรอะเพื่อน นี่ไงนั่งชิวๆเลยอะ นั่งทำอะไรอยู่คนเดียวล่ะเพื่อน
Marked a location.
โอ้ โหดูไง อ้าวชนตึกไปแล้ว โธ่ ไปเพื่อน เดี๋ยวมันยิงรถเรานะ รถไปแอบก่อน อืม
There can only be one winner. Let's go.
อืมยังไง เอาสงสัยกดผิดนะเรียบร้อยน็อกไปดิ <laughs> สงสัยเขากดผิดนะ กระโดดขึ้นมาบนตึกเฉย ไปเพื่อน ชาร์จเลย บุก yes อืม เปิดก็อดซิลล่าไปกิน นี่ไง นี่ไง โอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราโดน โอ้โหขว้างไปชั้นสองโดนเพื่อนเราด้วยอ่ะเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนเราน็อกนะ <laughs> ชุบเพื่อนก่อน ดู <laughs> ตรงนั้นน่ะ เลือดแป๊บ เฮ้ยนั่นไง เรียบร้อย
อยู่ข้างบนเนี่ย
อืม ไม่ยอมลงมาแฮะ เอาระเบิดไปกิน
เอาระเบิดธรรมดานะระเบิดไฟมันกระเด็นลงมา
<laughs> ป่าชั้นสามไม่เป็นไรนะชาชั้นสองโดน นั่นไง เรียบร้อย เข้ามาเดี๋ยวครับ บอทหรือเปล่าเนี่ย บอทหรือคนเนี่ย ไปเพื่อน เข้าวงก่อน
เอาเฮ้ย
อืม
Enemies ahead!
อะไรอะเพื่อนเฮ้ย
บนเขาอะ
เพื่อนเรา โอ้โห ใจร้อนเบอร์สี่อะ กระโดดกลางทางเลยนี่ไง โอ้ไม่โดนสักนัด
ครับไม่ลง
ไปเลยเพื่อน ตามมันไป จอดปะเนี่ยนี่ไง
ไอ้น้ำจอดน้ำจอด
จอดแล้ว จอดแล้ว เรียบร้อย มาคนเดียวซะด้วย
มันมียิงมาฝั่งซ้ายนะ จุดเขานี้น่าจะได้
Head to the safe zone.
อืม ไปเข้าวงดีกว่านะ
โอ้ let's go ก่อน
อืม มีคนปะเนี่ย
เอ้ย
Enemies ahead!
เอ๊ะ มีรถจอดแฮะ นี่ไง มีคนด้วย อ้าว ไปไหนละ ดูกี่คนอ่ะสองคนอ่ะ
ลงมาสิพนม
โอ้ย ขว้างระเบิดอ่ะ
เฮ้ย
ขึ้นไปเพื่อนระเบิด
เปิดหลุดมือ
โอ้ย เอาอีกแล้ว
เอา ปาแล้วจะปาระเบิดไฟ
โห ปลาชั้นสองยังโดนอ่ะ
เพื่อนหลบได้ไหมครับผมจะปาระเบิดไฟ
เอาอีกแล้ว
เอา
โอ้ ตาย <laughs> ด็อกสองเลย
เวรกรรม
ดีนะเขาไม่ลงมาชาร์จเนี่ย เขาลงมาชาร์จเรียบร้อยเลยนะเนี่ย <laughs> อย่างเอาเลย ปลาชั้นสองยังโดนอ่ะ ชั้นอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ อยู่ชั้นสามไม่โดนได้ไงอ่ะ
มันมีสองคนที่ว่าเมื่อกี้มันน็อกไปหนึ่งเลย ขึ้นเลยครับ
เอื้อ ดักไว้ก่อน ลงมาไหมเนี่ย
ถ้าจะปาระเบิดก็อดซิลล่าเราต้องอยู่ไกลๆตัวบ้านนะผมว่า มันลงมาจริงข้างล่างด้วยนี่
อ้าว เรียบร้อย เพื่ <laughs> อนเราน็อก <laughs> ขว้างระเบิดโดนเพื่อนอีกแล้วอ่ะ นั่นไง เอ้า มาแล้ว เขาไม่เห็นอ่ะ เรียบร้อย นี่ไง หมดปะเนี่ย
เร็ว
หมดแล้วล่ะ
ไม่เลย
เอ้า ไปไหนหมดแล้ว
อ้าวไปไหน
ไม่เห็นมีเลย
อ๋อมันตายแล้วตัวนั้นอ่ะมันมีแค่สองตัว
เอ้า หมดแล้วดิ ไม่เห็นมีใครเลย อืม เนาะ เหลือตัวเดียวเองนี่ อยู่ไหนนะ อืม
There can only be one winner. Let's go.
ผมว่าเราอยู่นี่ได้นะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่า อืม
รอวงต่อไป
เอ้า ข้างหลังเราเรียบร้อย
เฮ้ย
โดนเพื่อนเฉย เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ บาย